พวกเจ้ากินเห็นจังใดกับนิสัยละกสันดานของคอมเมนตัวนี้นะ <c oughs> โอ้โแมงมึงโคตรเก่งวะ่ะมึงเป็นสุดยอดของมนุษย์เสียม <c oughs> แม,ง,แมงโคตรแสดงโคตรเก่งแล้ว <c oughs> มึงได้เปียโนสการ์แล้ว <c oughs> แมงกูกูทำเป็นร้อไอ โอ้ยไอ้ดูขาขาขาไป้างนึงแล้วแม่งืม่งม่งโคตรเก่งว่ะเยี่ยวโหยังไงผมกูแม่งจะโคตรสงสารเอ้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงหัวเราะหาลิปเฟนว่ะหัวเราะหายัง สบายดีพ่อแม่พี่น้องชื่อยู่ในลาวและยุตตังประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่นอ FC, ้องเอฟซีงฟั่งไทยเบอร์สุขูสุขคนมดคำซิบ่ากับคำเมนตโวนี่อิลีได้นะเห็นนะคนที่เสียขาไปนี่เป็นเรื่องที่สะใจของพวกเขาเห็นนายกทางฟั่งไทยให้บอกว่าให้อันนางวันออสการ์ต้องเข้าละล่ะนะต้องมอบให้ละละ่ะเพื่อนวานะ คือเราหัวเลาะแบบนี้อยากได้จากศพละ่ะผ่านมาหกพันศพมันพอใจตินะรอบนี้อยากได้จากศพนะเดี๋ยวไทยเขากระิจัดให้ดอกนะหัวเลาเะเยาะเย้ยกันออกไปนะไทยเขาไม่ได้หัวเลาะกันด้วยเสียงหัวเลาะเฮฮาใาดนะไทยเขาหัวเลาะกันด้วยระบายด้วยแบบ นี่กิฟเฟนนะหรือว่าเอาจากแม็กสินะนะอยากได้แบบนั่นบอกว่ารางวัลออสการ์ไทยสู้ขเขมรบบได้ดอกนะสู้หุนเซนบบได้ไดอกถ้าเราเรื่องออสการ์แล้เรื่องพวกนี้นะนะปิ้นความเก่งเห็นล่าสุดนี่นะเขาก็เตรียมตัวพร้อมนะ คนเขาเสียขาไปมัน่เป็นเรื่องตลกไดน,นะเขาเสียขาเพราะว่าเขาหักษาดินแดนเคตแดนบ้านเมืองนะแต่คขเมต์ก็เอามาล้อเล่นเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องสะใจนะอืมนะระวังเด้อนะระวังไทยเขาจะหัวเลาะึ้นเคยได้ยินบอกเขาว่าหัวเลาะที่ดังดังกอดน,นะ เขาบ่ได้มานั่งหัวเราะลงโลกออนไลน์ได้นะเพราะมันเสียเวลาของเขานะเขาไปใส่ใจพูนตอนที่เขาย่สนามแท้สนามจริงพุนนะไทยเขามีความสามัคคีกันได้นะนึ่งย่างที่เห็นเลยคือเขาบเอาเรื่องพวกนี้มารอเล่นนะแต่เขาสามารถแสดงให้เห็นแท้ถ้าเกิดว่ามีการนี่นะ ลบกันเกิดขึ้นเขาหัวด้วยพูดนหลนนะเอาจักแม็กเสียนะจักแม็กบอกเขาได้นะผ่านมาหกพันศพในบุพอใจนะอยากได้ตื้มมาตลกแหงนะเหียนมือละสองสโ,โมงเนาะจะเอาอย่างลายกับคนพวกนี้นะอีกอย่างนึงมีหัวไว้กันหูนะคนเจ็บคนเป็นคนที่เขาเสียขานะ มันไม่เป็นเรื่องเล่นๆเล้นนะจะจะเอามาเว้าปเป็นเรื่องที่ว่าซาใจนะเป็นเรื่องที่จ,จะมาเว้าเล่นกันม,มันไม่มแนวยุส่ลละนะถ้าเกิดว่าขมันเสียแบบนั่นไปเดยไทยเขาเอามองหัวเลาะเย้ยเด้นะมันจะเป็นจังใดคนเสียขานะคนที่แจ้างเห้กแกไปมินะ่ะ คือเข้าใจบอกว่าทุกคนเข่าอิต,ตนไเ้นะอิตุอิต,ตนตตนนะบอกว่าจะเป็นซะสายใดชาติใดเขากับอิต,ตนเบิร์นะเข่าบาไปไม่นั่งหัวเลาะโยอกระลงนี่แหละลงโลกออนไลน์นะแห้งไทยแห้งเขามีจันยาบัลพอนะจักน้อยกระซิได้เป็นคือบุญนเส้นนะ พอใกล้ตุ่ยแล้วสิมาบอกให้ไทยอยาเข้าพักษาทไทยอีกนะล่าสุดในทางคอมเมนต์ก็ได้เตรียมกุงเตรียมกองเตรียมการนะเคลื่อนย้ายอาวุธโทรประกัโทรประกรันอย่างเก่านะพวกแก้าได้กินเห็นแนวใดกับคอมเมนต์ตัวนี้นะจจว่าเอิ้นว่าคนกระเบิ้งสบบสมราคาเนาะ เย่อยเขาย่อยแบบด้วยความสะใจนะเย่อยให้จังดให้เขามีความคึกคมคึกคันนะเย่อยจังดให้คนที่อยู่แนวหน้าเขาอยากนะนะปานนั้นอยากได้สันตินะไปไปเอากับพุ่นนะไปไปเอากับฮุนเซนพุ่นน,นะ อยากได้สันตินะแบบนี้โอ้ยนะเห็นแล้วกะของขึ้นใส่แทนนะอิดีได้นะฟังหนึ่งนะเขาเสียฟังหนึ่งเขาเย้ยเบ้าอิดีเบ้าตรงๆงได้ได้แบบเบ้าประออมค้อมเนะีย เป็นกำลังใจให้ทหารทางฝั่ง,งไทยเด้อน,นะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เสียขาในการสูญเสียนะี่นี่ก็คือหลายคนก็ได้เห็นความกล้าหาญแล้วแหละนะว่าเราฮักซราฮักพื้นแผ่นดินซ้ำใดนะในการเสียขาไปก็เห็นให้เห็นหลายอย่างเนาะ เราก็เฮ็ดเพื่อชาติเต็มที่นะสู้เพื่อประเทศเต็มที่นะจากที่เมื่อที่เราออกลาดตะเวนมากับจนเมเนี่กับกำลังใจลดเหลือจากทางคนไทยแน่นะกัและกับจากคนลาวคือคอยแน่ให้กําลังใจนะขอให้หายดีไวๆนะจังใดเจ้าก็เป็นเวลาบุรุษผู้หนึ่งนะที่ สู้เคียงบ้าเคียงไล่กับประเทศไปนะเมื่อนี่ล่ะเขาก็ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะอืมแช้ไหมนะซื้อของเจ้าก็สิได้ดังกล้องทั่วประเทศไทยหละนะดังกล้องอยู่ในใจของคนไทยนะเป็นกำลังใจให้เนาะทหารทุกคนที่อยู่แนวหน้านะ บอกว่าตนนี้แลือว่าที่ผ่านมาเนาะสู้ๆนะ